สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาฮอดแล้ว สุขนิยม บัวใหญ่ พี่น้อง รถบัสเฮาจอดนี่ ฮอดแต่โดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่าผมหังก็ฮู้เมือ หังก็ลงมาจากรถบัสก็เลยไปผูกเปไว้พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้น ผูกเปไว้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิว่าต้าวเบิร์ดเสียไปไส คือนานฮอดแต่สิว่า ถ่ายเบิ่งอันหน้าร้านเป็นจั่งใด อันนี้คือบรรยากาศการทางนอกหม่องจอดรถครับ ก็สิมีน้ำแหน่นิดหน่อย เพราะว่าฝนตกหังก็เซา แต่ว่าก็บ่เป็นปัญหา เพราะว่ามันเป็นบักหิน โอ้ ตาย เขาเจ้าเปิดเพลงลองเครื่องเสียง เพราะว่าจั่งใด๋เฮาก็สิเข้าซาวด์เช็คแล้ว จั่งใด๋เฮาก็สิซาวด์เช็ค เพราะว่าตอนนี้ก็บ่าย 3 กว่าๆ แล้ว บ่าย 3 จะ 4 โมงแล้ว ซาวด์เช็คแล้วก็สิออกมานอนเว็นถ่าข้างนอก ออกมานอนถ่าอยู่ข้างนอกนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นมีทางเข้า พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยเฮา ผู้ใดอยู่นี่ อย่าลืมมา มื้อสุดท้ายของการทัวร์มินิครับ มินิคอนเสิร์ตจบแบบเท่ๆ ผัวนอกสมรสชู้เก่า ขึ้นแล้วทีนี่ สุขนิยมบัวใหญ่ครับ โรงเหล้า โอ้ หม่องจอดรถกว้างขวาง สะอาดสะอ้านครับ แปน น่าเที่ยวมาก พี่น้อง แล้วก็อยู่นอกเมือง บ่เป็นปัญหาแก่ชุมชน บ่รบกวน บ่อิหยัง ถามว่าอยู่ไกลจากเมืองบ่ ก็บ่ไกลครับ อันนี้ก็อิหยังนี่ ประชาไทยบัวใหญ่ ปั๊มพอดี เติมน้ำมัน ปั๊มก็จะเป็นโรงงานหรืออิหยังไป ปตท. ปตท. ก็อยู่ใกล้ๆ นะครับ โอ้ย ดีๆ ครับ เข้าท่าอยู่ บ่แม่นร้านหั้น ร้านหังก็เฮ็ดนี่บ่ เฮ้ย นี่ เหมือนร้านจะยังใหม่ๆ อยู่ หรือมีมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าเบิ่งอันบรรยากาศร้านหรือเบิ่งอันนี้มันเหมือนจะมี มันเหมือนจะเพิ่งมี ว่าสิย่างเข้าไปถ่ายทางในพี่น้อง เขาเจ้าอันเปิดเพลง เดี๋ยวสิปิดเสียงไว้พี่น้อง ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เพราะว่าทางในเขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้อง ขออนุญาตปิดเสียง เพราะว่าสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งข้างในให้มันครบเบิด คันเสียงเหี่ยก็แสดงว่าต้าวเบิร์ดปิดเสียงแล้ว สิขออนุญาตปิดเสียงก่อน เดี๋ยวออกมาข้างนอกเขาจั่งสิเปิดเสียงให้อีกเทื่อนึง เด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะครับ เอา สิปิดเสียงได้ปะเนี่ย เนี่ย ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ ร้านใหญ่กว้างขวาง ร้านใหญ่ดีคัก โอ้ มีหม่องให้อาบน้ำอาบในพร้อม มีหม่องให้ทีมงานอาบน้ำอาบในพร้อม มีหม่องอาบน้ำอาบในพร้อม พี่น้องอย่าลืมมาเด้อครับ ผู้ใดอยู่แถวนี้ FC สาวน้อยเฮา สาวน้อยเข้าผับวันสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนี่ มื้ออื่น มื้ออื่นสาวน้อยทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่บ้านพักอยู่โดมหั่นล่ะ เป็นไลฟ์สดลำเพลินล้วนๆ บัตรราคา 59 บาทครับพี่น้อง บัตรราคา 59 บาท ไลฟ์สดลำเพลินล้วนๆ พี่น้องจะได้ฟังลำเพลินแบบจุใจเลย แบบมีแต่ลำเพลินเลยแหละ ลำเพลินของแท้อะพี่น้อง ของแท้อะ เพราะว่าเฮามันสาวน้อย เฮามันของแท้อยู่แล้ว เฮามันของแท้ลำเพลินอยู่แล้ว เฮาก็ต้องลำเพลินแบบแท้ๆ ให้ฟังบัดนี้ พี่น้องสิได้ฟังลำเพลินแบบแท้ๆ บัดนี้ ผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจ ยมนินทร์ครับ จัดให้พี่น้อง ลำเพลินแบบแท้ๆ เลย แต่ว่าบ่ทันเห็นการตอบรับของการยืมเงิน 2 ล้านของต้าวเบิร์ดอยู่เดี๋ยวนี้ บ่แม่นยืมเงินดอก เบิกค่าตัว 2 ล้านนะ บ่ทันเห็นลาวว่าจั่งใดดู เดี๋ยวเข้าบ้านพัก <laughs> เฮาจั่งสิไปถามลาว <laughs> ลาวเห็นคลิปไปเนาะ เอ้า อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เฮาสิไว้ส่ำนี้ซะก่อน เฮาสิไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม